สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆ ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดครับผม นี่ครับ บรรยากาศหนอง ใส่หนองนี่ครับ เหยื่อจิ้งหรีดครับ ที่ไปไต่เอามาลองใส่ลองเบิ่งครับ คืนนี้ฝนตกครับผม กับบรรยากาศหนอง ใส่ทั้งพุ้น หม่องนั้น โค้งนั่นนะครับ กลับมาทางนี้ นี่ครับ ใส่มาสองหม่อง ยังบ่เป็นสองหม่อง มาสุดฝั่งทางนี้ แต่ว่าผมลงหม่องกลางครับ ผมว่าสิพาพี่น้องไปยามฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งนี้ก่อนครับ สุดหั้นปลานั่น สิเป็นจั่งใดครับ คืนนี้บ่ได้มาครับผม ครับผม ฝนตกครับผม ใส่หลังฝนตกอะสิเป็นจั่งใดครับ ยามไปตั้งแต่ท่าเรือนี่แหละครับ พี่น้อง ครับ อากาศฝนตกอากาศดีๆ ครับ บัดนี้ตอนเช้าๆ โอ้ย ไปพี่น้อง ไปลุ้นเบ็ดกันครับ ย่านบ่คืออยู่เด้อบัดทีนี้ <laughs> นี่ครับ คือจั่งบ่มีเสียงปลาดิ้นเลย เงียบกับเลยครับเนี่ย หลังนี้ก็เงียบ หลังเดียวนะครับ ลุ้นไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง ลุ้นไปเรื่อยๆ นำกัน สิบ่พอได้ป่นอยู่บ่ แล้วหลังนี้เหยื่อยังคือเก่าครับผม บรรยากาศหนองเฮาพี่น้อง ตอนเช้าอากาศดีๆ ครับ ใส่ฝั่งเก่านี่ครับ ฝั่งหมานเฮา <laughs> มีฝั่งหมานฝั่งบ่หมานนะพี่น้อง มีฝั่งหมาน มีฝั่งหมานฝั่งบ่หมาน อู้ หลังนั้น หลังนั้นดิ้นครับ ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วพี่น้อง หลังนี้ดิ้นแล้ว ฮือ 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 บาดนี้ ฮือ พี่น้อง ฮือ พุ้นนะ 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 เดี๋ยว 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 ขวางบ่ พุ้น พุ้น พุ้นครับผม โอ้ย เบิ่งคักเลย เอาสิหลุดปั๊บ <laughs> นี่ เรียบร้อยครับผม สุดยอดเลยครับผมตัวนี้ นี่ครับผม ช่อน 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 ใส่สวยครับตัวนี้ โอ้ย ใส่สวย ใส่สวย นี่ครับผม โตงามๆ เลยครับ นี่เหยื่อจิ้งหรีดทำงานแล้วครับผม ตัวแรกเฮาพี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน ดีนะยังอยู่ให้อยู่นี่ ขึ้นหมดมา <laughs> เอาแล้วครับผม ไป สิได้อีกบ่ล่ะพี่น้อง หลังนี้ก็เงียบครับผม ลงไปเอากัน เก็บเบ็ดกัน อากาศดีแฮงครับผม โอ้ย เช้าๆ อากาศนี่สุดยอดเลยครับ อากาศสุดยอด สุดยอดพี่น้อง ไปครับ ลุยต่อ ปู้นครับ เขาเจ้าพายเรือกลางมอง โอ้ หลังนี้ พี่น้อง หลังนี้คือเป็นจังซี่ โอ้ย อยู่บ่ล่ะ อยู่ อยู่พี่น้อง อยู่ อยู่ เดี๋ยวครับ หลังนี้มันของแฮง มันของแฮง ของแฮง อยู่ อยู่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน พูดทำนะ ของแฮง ของ โอ้ย นี่ครับผม <laughs> เห็นบ่ครับผม มาอีกแล้วนี่ ของแฮง ว่ามันสิบ่อยู่ครับ ของหญ้า โอ้ย นี่ครับ <laughs> ตัวที่สองครับ สวยๆ อีกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม เข้าตาเลยตัวนี้ แต้มที่สอง งามๆ อุ้ย ได้การ ได้การพี่น้อง เอา เช้า เช้านี่ได้การอยู่ นี่ สวยอีกแล้วครับผม เอ้ย คอตัวงามตัวนี้ ตัวแรกนี่ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆ สวยๆ ปั๊บ นี่ เรียบร้อย ไป ลุ้นหลัง <laughs> อื่นต่อครับผม โอ้ย กับบรรยากาศริมหนอง ฝั่งเขาเจ้าหาบนทับเรือ หายามมองนะครับ ส่วนใหญ่กลางมองครับ ฝั่งนั้นก็กลางมองนะ ส่วนใหญ่เบ็ดบ่มีไผใส่นำผมหรอกครับ เขาเจ้าคร้านหาเหยื่อ <laughs> นี่ครับผมใส่นะครับ หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม เงียบ ผมปัวเบ็ดก่อน ไปครับ ลุยต่อครับผม เหยื่อบ่หลายเลยครับ ผมใส่ไว้ 40 โต ประมาณนี้แหละครับ ถึงบ่บุ เพราะว่ามันได้มาส่ำนั้นครับ หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม ยังคือเก่า ผมเก็บก่อนครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะอยู่หั่นอีกสองสามหลัง <coughs> ลุยต่อครับผม โอ้ ข้างหน้ามีปลาดิ้นด้วยครับ หลังนี้มีฮอยดึง หลังนี้มีฮอยดึงอยู่ครับ เดี๋ยว ผมได้ยินเสียงปลาดิ้น ปลาดิ้นหลัง โอ้ ครับ ปลาดิ้นแล้ว โอ้ย ปลายังครับ ปลายังพี่น้อง โอ้ นะครับ ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ เลยครับ ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว ปลาช่อน ปลาช่อน โอ้ย ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้ย ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว ขวางเด้นี่ ขวาง ขวางไปใส่ละ นี่ อุ้ย นี่ครับผม มาอีกแล้วครับ สวยๆ นี่ยินเสียงตัวดิ้น เอาตัวดิ้นก่อนครับ นี่ หลังนั้นย่านบ่อยู่อยู่ งั้นผมบ่เห็นโตปลา หลังมันดึง เอาหลังอยู่ก่อนครับผม จัดไปให้เสียครับผม ยามรอบเช้ารอบเดียวเลยเนี่ย โอ้ย เอายังสู้ตัวแรกบ่ได้อยู่ครับ ตัวแรกยังใหญ่อยู่ ตัวแรกยังเป็นมาที่หนึ่งครับ แต่ว่าก็ใส่แบบสวยเลยครับเนี่ย เข้าแก้มตัวเนี่ย พี่น้อง นี่ครับ กินเข้าแก้มเลย เข้าแน่นอยู่ เดี๋ยวผมใส่แนวปลดก่อน นี่ครับ เข้าแบบเข้าแก้มมองนี่ครับ เรียบร้อย โอ้ ตัวที่สามครับผม อุ้ย สวยๆ อีกแล้วครับผมวันนี้ ไปครับ ลุ้นต่อครับ นี่ครับ เฮายามฝั่งทางนั้นแล้ว มาได้สามโตครับ สามโตนะครับ นับจากจุดเรือ <laughs> เดี๋ยวสิไปทางนี้ต่อครับ ไปฝั่งทางนี้ต่อ โอ้ย ว่ามันสิบ่อยู่ หลังหนึ่งบ่อยู่ครับ หลังที่ว่ามันหมูบลงไป กลางคืนบ่ได้มา มาตอนเช้าเทื่อเดียว ตัวใดอยู่ก็เอาครับผม เหยื่อมันบ่หลายก็เลยบ่ได้มา มาลุ้นเลยตอนเช้าครับ เฮาสิไปทางพี้บัดนี้ ไปทางพี้ คือว่าทางนี้ อู้ มันยังขาวๆ อู้ย ปลายังครับพี่น้อง ปลา โอ้ย กระสูบ กระสูบเอามากินครับบัดนี้เนี่ย ครับ ตาย ตึกตะเวนบ่จักกระสูบนี่ อู้ พี่น้อง ได้ยินเสียงปลาดิ้นนะครับ ทางนู้น ดิ้นอยู่เบ็ดให้ดิ้นอยู่ไสวะ ได้ยินเสียงปลาดิ้น ปลาดิ้นอยู่เบ็ดบ่แม่นครับ เบ็ดอยู่หม่องหนึ่ง แสงมันไล่สวบกันคือ อันนี้ก็เงียบครับ อันนี้ก็เงียบ ไปครับผม โอ้ ฝั่งทางนี้คือบ่เป็นตะคือแท้ล่ะ โอ้ ถืกครับผม ปลาค่อ ค่อน้อย โอ้ ตัวนี้น้อยครับผม เอาไป นี่ครับผม บักกอดจอด กอดจอดน้อย กอดจอดน้อยครับผม น้อยก็เอาครับ ตื่มกันถืกแล้ว ปั๊บ นั่น เรียบร้อยครับผม อ่ะ ลุ้นไปเรื่อยๆ ครับ เสียงปลาดิ้นอยู่ไสเนาะ แต่ว่าบ่แม่นอยู่หม่องเบ็ดครับ ว่าหั่น มันไล่อยู่ข้างนอก กอดจอดน้อย กอดจอดน้อย หลังนี่คือจมลงสิครับ โกงลงสิ โกงลงสิ มีลุ้นครับ มีลุ้น อยู่บ่ล่ะ อยู่บ่ อยู่บ่ หึ พี่น้อง ติง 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 เบ็ดติง เบ็ดติง นี่ครับ ติง นี่ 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 ติงนี่อยู่ครับผม เอาละครับ นี่ครับผม ช็อต ปั๊บ อึ๊บ นาน โอ้โห ใส่สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้วครับผม โอ้ ติดดีครับ จิ้งหรีดก็ได้ จิ้งหรีดก็ได้การอยู่เนี่ย นี่ครับผม ปั๊บ ไปลุยกันต่อพี่น้อง นะครับผม มื้อนี้สิเย็นๆ เนี่ยครับผม เพราะว่าเมื่อวานตอนช่วงบ่ายๆ ค่ำๆ ฝนตกครับ นี่ครับ อันนี้ผมมาใส่หลังฝนตก ประมาณ 6 โมง ผมเอาเบ็ดมาใส่ ใส่ตอนค่ำๆ เมื่อวาน <laughs> ทางนี้ถืกพอดีครับ เนี่ย หม่องเลาะนี่บ่เคยถืกครับ บ่เคยถืกเลยครับ มันหอมปลาขึ้นตัวเนี่ย เออ หม่องใดถืกก็ยังถืกคือเก่าเด้ครับ หม่องบ่ถืกก็ยังบ่ถืกนะครับ เก็บเบ็ดก่อน บ่เป็นหยังพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่งครับ ไอ้ต้นยูคาน้อยขึ้นเต็มเลยครับ เป็นป่ายูคาแล้วหม่อง ต้นยูคาน้อย หลังนี้มีฮอยดึง โอ้ย ดึงอยู่ครับ แต่ว่า นี่ครับ บ่อยู่ครับ เบ็ดบ่มีหยัง มีแต่ฮอยดึงซื่อๆ เบ็ดสิเบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง สิได้เพิ่มอีกบ่จักตัว นี่ครับพี่น้อง เบ็ดเฮาเบิดแล้วครับพี่น้อง เบ็ดเบิดแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับว่าปลามื้อนี้ได้จักโตครับผม เช้านี้ โอ้ ได้การอยู่ครับพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีด ก็ถือว่าตัวอยู่ตัวบ่อยู่ครับ คันมายามแต่มื้อเช้าเทื่อเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ว่าปลามันตัวงามปานใดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งปลากันครับผม นี่ครับผม สาม เดี๋ยว นิ่งๆ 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 เรียงตามลำดับเลยครับเนี่ย นิ่งๆ นิ่งๆ โอ้ย กันนี้ครับ หกโตครับผม หกโต มีกระสูบนำตัวหนึ่งนะพี่น้อง เก็บคืนครับอันนี้ ปึ๊บ โอ้ย เปิ้นน้อยๆ นี่คือดิ้นดีเลยวะ โอ้ มีคู่ใส่ครับบัดนี้ <laughs> นะครับ สรุปผลงานกันครับ โอ้ย เครือไม้ขวางขาพี่น้อง นี่ครับผม เบ็ด มันนี่น่าจะ 40 หลังครับ น่าจะถึงพอดีครับ กับเหยื่อนี่ครับ ปลาหกโตครับ ตามคำขอพี่น้องเพิ่นอยากให้ใส่เบ็ดให้เบิ่งอีกครับ หลังจากบ่ได้ใส่หลายมื้อเนี่ยครับ ก็นี่ครับ ใส่เบ็ดให้เบิ่งแล้วครับผม หนองห้วยเสียงหำคือเก่าครับผม หนองอื่นน้ำมันก็เริ่มแห้ง คนก็เริ่มกวน ปลามันก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดครับ หนองนี่ก็มันเป็นหนองใหญ่ครับ ก็ยังหากินได้ตลอดปีครับผม ก็จั่งใดช่วงนี้หากินแบบบ้านๆ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับ ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปนำกันครับ ก็คือว่าล่ะครับ มันมีโรคระบาดครับผม ก็เฮ็ดให้สูญเสียหลายอย่างครับผม พี่น้องเฮาหลายคนก็งานการก็บ่มีครับ บางสถานที่ก็ต้องปิดไปครับผม ก็เสียรายได้ครับ เสียหลายอย่างครับ ช่วงนี้โรคระบาดตัวนี้แบบ โอ้ เฮ็ดให้ทั้งเสียสุขภาพ ทั้งเสียรายได้ ทั้งเสียแบบกู้อย่างครับผม ก็เดี๋ยวมันก็สิผ่านไปนำกันล่ะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ทุกทิศทุกภาคครับ ที่อยู่ในประเทศนะครับ หรือว่าทั่วโลกครับ ทุกคนเป็นพี่น้องเบิดครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ